เอกปุตตสูตร ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใกล้กรุงสาวัตถี ก็สมัยนั้นแล บุตรคนเดียวของอุบาสกคนหนึ่งเป็นที่รักเป็นที่พอใจ ได้ถึงแก่ความตาย ครั้งนั้นแล อุบาสกจำนวนมากมีผ้าชุ่ม มีผมเปียก เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับในเวลาเที่ยง ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามอุบาสกเหล่านั้นว่า อุบาสกทั้งหลาย ท่านทั้งหลายมีผ้าชุ่ม มีผมเปียกเข้ามาในที่นี้ในเวลาเที่ยงเพราะเหตุไรหนอ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามอย่างนี้แล้ว อุบาสกคนนั้นได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า บุตรคนเดียวของข้าพระองค์ผู้เป็นที่รักเป็นที่พอใจ ได้ถึงแก่ความตาย เพราะเหตุนั้นข้าพระองค์ทั้งหลายจึงมีผ้าชุ่มมีผมเปียกเข้ามาในที่นี้ในเวลาเที่ยงวัน ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเนื้อความนี้แล้ว จึงทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า หมู่เทวดาและหมู่มนุษย์เป็นจำนวนมาก พากันเพลิดเพลิน ยึดติดในรูปอันเป็นที่รัก จึงถึงความทุกข์ เสื่อมหมดสิ้น จากสมบัติ ไปสู่อำนาจแห่งมัจจุราช แต่บุคคลเหล่าใดแล ไม่ประมาททั้งกลางคืนและกลางวัน ละรูปอันเป็นที่รักเสียได้ บุคคลเหล่านั้นแล ย่อมขุดขึ้นได้ซึ่งมูลแห่งวัฏฏทุกข์ อันเป็นเหยื่อแห่งมัจจุราช ที่ล่วงได้โดยยาก